สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเทคนิคการวาดการ์ตูนด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator มาเริ่มต้นกันเลยค่ะด้วยขั้นตอนที่ หนึ่ง กดไปที่กดเมนู File New เพื่อสร้างชิ้นงานใหม่ขึ้น ต่อกันด้วยขั้นตอนที่ สอง ให้นักเรียนตั้งชื่อชิ้นงานและปรับค่าขนาดชิ้นงานตามที่ต้องการ มาถึงขั้นตอนที่ สาม กดเมนู File Paste เลือกไฟล์ภาพต้นแบบที่ต้องการแล้วกด Paste ลงบนพื้นที่ทำงาน ขั้นตอนที่ สี่ ปรับขนาดของรูปภาพต้นแบบ เครื่องมือ Selection Tool ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการจากนั้นเปิด Panel Layer และล็อกภาพต้นฉบับไว้ไม่ให้ขยับ และสร้าง Layer ใหม่ขึ้นเพื่อใช้เป็น Layer ในการสร้างเส้น path ขั้นตอนที่ ห้า ใช้เครื่องมือ Pen Tool วาดตามเส้นภาพต้นแบบโดยวาดส่วนที่คาดว่าเป็นสีเดียวกันและทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งภาพ ขั้นตอนที่ หก เมื่อวาดเส้นครบทั้งตัวให้ขยาย layer ย่อยออกมา และเลือกเส้น path แต่ละเส้นจากนั้นใช้เครื่องมือ Fill Stroke ในการใส่สีเส้น path ต่างๆ ทำเช่นนี้จนครบทั้งตัว และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ เจ็ด นักเรียนสามารถออกแบบอาจตกแต่งข้อความเพิ่มเติมหรือภาพพื้นหลังได้ตามความต้องการ